เป็นอะไรหรือเปล่าร้องไห้ทำไมครับไม่เป็นอะไรไม่อยากให้เห็นหน้า กลัวจะรับไม่ได้ก้มหน้าก้มตาร้องไห้นะ เธอเงยหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยสภาพที่ผมเห็นเธอตอนนั้นนะอาจารย์ เธอคือ
สวัสดีค่ะ ดิฉันตอกแตก TikToker สายภาพยนตร์ที่ชื่นชอบเรื่องราวสุดลี้ลับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ลักษณ์คำราม กูรูเรื่องผีศาสตร์ลึกลับ จะมาไขความกระจ่างในเรื่องโลกวิญญาณ
วันนี้อยู่กับพวกเราในรายการที่รวบรวมเรื่องเล่าสุดหลอนและประสบการณ์สุดน่ากลัวจากแขกรับเชิญในรายการ Night Edge
Night Edge Story
Night Edge Story
วันนี้ค่ะทุกคนพิเศษมาก ๆ เพราะว่าเราอยู่กับแขกรับเชิญที่เขาไม่เคยเปิดหน้าที่ไหนมาก่อนแม้แต่ในช่องของเขาเอง อาจารย์คะ ขอต้อนรับคุณโอค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่ตอกแตกสวัสดีครับอาจารย์ลักษณ์สวัสดีครับ
โอ้โหและแล้วเราก็ได้มีโอกาสดูหน้าเห็นหน้าของคุณโอจริง ๆ แล้วคุณโอมาจากช่องอะไรเอ่ย
ช่อง YouTube หลอน Special ครับ
อื
บางคนเห็นหน้าครั้งนี้อาจจะผิดหวังก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
ม
เดี๋ยวต้อง
แต่
ไม่ผิดหวัง
ถาม ต้องถามคุณโอก่อนว่ามาเปิดตัวเปิดหน้าครั้งแรกในรายการนี้รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ
โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นมากครับแต่ว่าเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่า
อืม
ปกติไม่เคยออกรายการไหนเลยครับอาจารย์
อืมนี่ครั้งแรกเนาะ
ใช่ครับรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประหม่านิดนึงแต่พยายามพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับวันนี้
เออเออได้ได้
แต่เชื่อมือค่ะ เพราะว่าเรื่องเล่าในรายการหลอน Special
ครับ
บอกเลยว่าแต่ละเรื่องน่ากลัวมากค่ะอาจารย์
ตื่นเต้นอาจารย์ก็ติดตามอยู่นะ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็คาดหวังค่ะว่าเรื่องราวที่จะเอามาฝากพวกเรา Night Edge Story เนี่ยมันจะต้องหลอนมากๆแน่เลย
อืม
แน่นอนครับผมเตรียมมาเตรียมมาน่ากลัวแน่นอนครับ
เตรียมมา
เอาละ
วันนี้
อ่าโอเค
งั้นมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเรื่องราววันนี้ที่เตรียมมาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับ
คือจะบอกแบบนี้ก่อนครับว่า ในช่องของผมเนี่ยผมไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวผมเลย
อืม
นะครับที่นี่เป็นที่แรกเหมือนกันที่จะได้ฟังเรื่องส่วนตัวของผมคน
อืม เนี่ย อ่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยชอบถามว่าเอออยากให้ผมเล่าเรื่องส่วนตัวแต่ผมก็ไม่เคยเล่าสักทีที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็
อืม
อืม
เปิดหน้าเป็นที่แรกด้วยที่สำคัญ
อืม
ว้าว
นะครับอ่าเริ่มเลยไหม
ครับ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลย
โอเคครับ เรื่องแรกเนี่ยมันชื่อเรื่องว่าเธอคือใคร
อืม
เออเธอคือใคร เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปตอนที่ผม อยู่ม.ปลายอายุประมาณสักสิบหก สิบเจ็ดปี
ค่ะ
อืม
ผมมีพี่ชายคนหนึ่งพี่คนนี้แกชื่อพี่ออฟ
อืม
พี่ออฟเนี่ยอยู่ในซอยบ้านเดียวกับผมนี่แหละแต่ว่าแกอยู่กับครอบครัว
อืม
อืม
มีคุณพ่อคุณแม่
อืม
ทีนี้พี่ออฟแก มีแฟน
อืม
ค่ะ
จะนัดแฟนมาบ้านก็ไม่ได้เนาะอยู่ๆแกก็มาบอกผมว่าเฮ้ยโอมึงไปเปิดห้องเช่ารายวันกับกูหน่อย
อืม
อ่ะ
อืม
ความที่ว่าเราปิดเทอมพอดีเราก็โอเคไป
ครับ
คือผมจะเรียกว่าห้องเช่ารายวันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะมันเป็นกึ่งโรงแรมกึ่งอพาร์ตเมนต์มันจะสามารถคนเนี่ยมันจะสามารถเช่าอยู่ได้เลยมันแต่ว่าชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยมันจะทำเป็นห้องพักรายวัน
อืม
อืม
อ่าส่วนชั้นสามขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นคนที่เช่าอยู่ประจ
อืมค่ะ
อืม
อืม
ำทีนี้ตอนผมเข้าไปอยู่ปุ๊บ ตอนนั้นมันเป็นช่วงเย็นแล้วประมาณสักหกหกโมงทุ่มหนึ่งเลยแหละเปิดหนังเปิดทีวีดู
อืม
เปิดหนังดูกันไป
ครับ
ไปเรื่อยเปื่อย
อืม
จนเวลามันถึงประมาณสักสี่ห้าทุ่ม
อืม
สี่ห้าทุ่มเนี่ยเราเริ่มเปิดเกมแล้วที่เรายกเกมมาเนี่ยเราเริ่มเล่นกันละ
ค่ะ
เกมที่เล่นตอนนั้นมันเป็นเกมฟุตบอล
อืม
อืม
เกมเกมฟีฟ่านะเกมฟุตบอลโอ้โหเวลาเวลาเล่นกับเพื่อนมันก็จะต้องมีเสียงแบบ ด่ากันบ้าง
อา
ล้อกันบ้างอะไรกันบ้างนะ
ใช่ ๆ
ก็โวยวายเสียงดัง เล่นกันไปสักพักหนึ่งอ่ะคือตอนนั้นผมก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ผมสองคนก็มองหน้ากันแล้ว
อืม
อืม
คิดว่าเป็นพี่เมย์หรือเปล่าเพราะว่าพี่เมย์เนี่ยคือแฟนพี่ผมนะที่ที่นัดกันว่าจะมา
อืม
แต่ว่าพี่เมย์ไม่น่าใช่เพราะว่าถ้าเป็นพี่เมย์เนี่ยพี่เมย์จะต้องโทรมาก่อนแล้วพี่ออฟจะต้องลงไปไปรับข้างล่าง
อืม
อืม
เราก็มองหน้ากันแล้วเฮ้ยมันห้องเราปะวะ
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าโอ้มึงไปดูดิ เราก็ไปที่ประตูแต่ไม่ได้เปิดออกไปนะเราดูตาแมว
อืม
อืมอืม
พอส่องตาแมวไปปุ๊บก็ไม่มีใคร
ค่ะ
อืม
โอเคห้องอื่นห้องข้างๆก็ได้เพราะว่ามันมีหลายห้องเนาะ
อืมอืม
เดินกลับมา กำลังจะมาเล่นเกม ยังไม่ทันจะจับจอยเลยนะ
เหมือนเดิม
อืม
เอาอีกแล้ว คราวนี้เราไม่ได้ลุกไปคนเดียวแล้วเราลุกไปกับพี่ ลุกไปสองคนไปยืนที่หน้าประตู คิดในใจว่า เดี๋ยวจะลองนับหนึ่งถึงสิบดูแล้วถ้ามันมีคนเคาะเนี่ย
อืม
อืม
เปิดเลยเปิด
เอาเลย
อืม
พูดออกไปเลย นับหนึ่ง สองยังไม่ทันถึงสิบเลยนะนับสามปุ๊บเสียงเคาะเนี่ยดังปึ้งปึ้งปึ้ง
อา
อืม
แล้วไอ้เสียงเคาะมันไม่ได้มีอย่างเดียวดิคือประตูเวลาคนเคาะมันจะสั่นใช่ไหมเราเห็นเลยว่ามันห้องเราแน่ๆ
อ่าฮะ ค่ะ
พี่ออฟเปิดพรวดออกไป ไม่มีใครครับอาจารย์
อืม
สภาพแวดล้อมที่เห็นตอนนั้นคือ อพาร์ตเมนต์ใครอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดเนี่ยจะรู้ว่าไฟเนี่ยมันจะเปิดดวงเว้นดวงนะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะสลัวสลัวหน่อยส้มๆหน่อยอะไรเงี้ยเปิด
อืม
อืม
ไปไม่มีใครเลย
อืม
ทำไงทีนี้
อืม อืม
กลับมาเลยกลับมาที่เตียงเกมเกิมไม่เล่นละ
ค่ะ
เปิดทีวีทิ้งเอาไว้ให้มันมีเสียงดังเปิดหนังเปิดทีวีเปิดไฟทุกดวงไฟห้องนงห้องน้ำเปิดทุกดวง
อืม อืม
เราสองคนนอนอยู่กับพี่บนเตียง
ค่ะ
ตอนนั้นถามว่ารู้สึกไงบ้าง ตอนที่ไม่เจออะไรอะ
ถามว่ากลัวไหมเหรออาจารย์มันรู้สึกแปลกใจมากกว่าก็กลัวแหละแต่
กลัว
อืม
ว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้นเพราะว่าเราเป็นผู้ชายเราอยู่กับ
อืม ครับ
รุ่นพี่สองคน
ครับ
อืม
มันแค่เป็นอาการแบบแปลกใจเฉยๆว่ามันเสียงอะไรอ่า
อืม
เออซึ่งจริงๆอ่ะเราเล่นเกมบอลอยู่ด้วยนะถ้าเสียงมันไม่ชัดเจนหรือมันไม่มีอะไรให้เอ๊ะมากพอเราเราคิดว่าเด็กผู้ชายอ่ะคงจะไม่หยุดเล่นเกมหรอก
ใช่ ใช่
แต่เนี้ยสถานการณ์มันต้องมาประชิดตัวระระดับหนึ่งแล้วแหละเขาเลยหยุดเล่นเกมแล้วอ่ะ
อา
ถูกต้องถูกต้องและที่มันน่ากลัวคือที่มันรู้สึกแปลกใจก็คือประตูเนี่ยมันสั่นเรา
อืม
สั่น
เปิดพอเปิดไปไม่มีใคร
เออ ค่ะ
อืม
ทีนี้พอกลับมานอนที่เตียงปุ๊บ เกมเกินไม่เล่นละเราเปิดทีวีเปิดอะไรทิ้งเอาไว้ละเปิดไฟทุกดวงนอน
อืม
นอนไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย
อืม
เราได้ยินเสียงเหมือนเสียงของนะล้มดังตึ้ง แต่ที่แน่ๆคือไอ้ของชิ้นเนี้ย มาจากข้างบน ชั้นบนเหนือหัวเราแน่นอน
อืม
สะเทือนที่พื้นเสียงดัง
ห้องข้างบน
ใช่ให้ให้ลองนึกถึงเหมือนเก้าอี้หล่น
ค่ะ
หรือใครทำของหล่นอะไรอย่างเงี้ยตึ้ง
อืม
อืมอืม
แล้วเสียงดังมากไหม
อืม
เสียงดังครับอาจารย์แต่ตอนแรกเนี่ยครั้งแรกเราเราเราไม่อะไร
อืม
อืม
ปกติอยู่แล้ว
อืม
แต่มันไม่ได้ดังครั้งเดียวครับอาจารย์มันมันดังตึงตั้งตึงตั้งเหมือนคนกำลังทำอะไรอยู่นึก
อืม
ย้ายของข้างบน
ภาพไหม หลังจากที่มันมีเสียง แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันมีเสียงสะอื้นร้องไห้ของผู้หญิงดังขึ้นมา
อืม
มันเป็นเสียงเบาๆนะเป็นเสียงสะอื้นร้องไห้ประมาณแบบ <laughs> ประมาณนี้เลยอาจารย์
เราได้ยินชัดเจนไหม
มันเบาครับอาจารย์แต่รู้แหละว่าเป็นคนร้องไห้อ่ะทีนี้แหละพอพอมีเสียงร้องไห้อะไรอย่างนี้แหละผมกับพี่อย่างที่บอกเป็นผู้ชายเนาะอารมณ์แบบผู้ชายอยากรู้อยากลอง
อืม อืม
พี่อ๊อฟ เรา ขึ้นไปดูไหม
อืม
อ่ะพี่อ๊อฟมันก็ตกลงด้วยดิ
ค่ะ
ก็เลยเดินขึ้นบันไดไป
ค่ะ
เท่าที่จำได้คือห้องผมเนี่ยอยู่ห้องสองศูนย์เจ็ด
อืม
อืม
ถ้าเดินขึ้นไปก็ต้องเป็นสามศูนย์เจ็ดเนาะอาจารย์
อ้าวตรงกัน
ค่ะ
เดินขึ้นไปบันไดปุ๊บปรากฏว่าพอไปหยุดที่หน้าประตูห้องสามศูนย์เจ็ดเนี่ย
อืม
เราได้ยินเลยนะว่าแบบมันมีเสียงผู้หญิงร้องไห้แบบ อย่างเงี้ยอย่างนี้ใช่ใน
ในห้อง
เราเราได้ยินทั้งสองคนเลยไหม
ห้อง พี่ออฟผมไม่ทราบพี่ออฟผมไม่ทราบแต่พอผมได้ยินแบบนั้นเนี่ย
อ่า
ผมเอาหูไปแนบประตูเลยนะ
อ่า
อืม
ผมสาบานเลยนะว่าสิ่งที่ผมเล่าต่อไปนี้คือเรื่องจริง
อืม
ผมเอาหูไปแนบเสร็จปุ๊บ
อืม
ผมได้ยินเสียงร้องไห้เนี่ยดังเหมือนเดิม <laughs> แต่เสียงที่มันมาเพิ่มเติมคือคำว่าออกไป
อืม
ออกไป
โอ้ย
พอสิ้นสุดคำว่าออกไปปุ๊บวิ่งผมวิ่งไปโดยที่ไม่บอกพี่ออฟ
อืม อืม
ผมวิ่งไปโดยที่ไม่บอกพี่ออฟพอวิ่งลงมาข้างล่างปุ๊บพี่ออฟเห็นผมวิ่งก็ตกใจก็วิ่งตามมา
อ้อ ค่ะ
พอเปิดเข้ามาในห้องเราปุ๊บก็เขาก็ด่าผมว่าเฮ้ยมึงจะวิ่งทำไมอะไรยังไงเงี้ย
อืม
เราก็เลยบอกว่า เนี่ยเมื่อกี้ที่ฟังอ่ะได้ยินแบบนี้แบบนี้นะเราก็เล่าให้เขาฟังไอเสียงร้องไห้พี่อาจจะได้ยินแต่คำว่าออกไปเนี่ยมีเราคนเดียว
ค่ะ
ที่ได้ยิน
อ๋อ
ที่ได้ยิน พอกลับมาถึงห้องปุ๊บพี่ก็ถามว่าเป็นอะไรผมก็เล่าให้ฟังว่าเป็นแบบนี้
ค่ะ
ทีนี้ก็นอนกันไม่หลับแล้ว
อืม
อยู่กันยันเช้าเลย
อืม
อืม
ทีนี้พอเช้ามาผมก็แกล้งลองไปถามกับล็อบบี้
ค่ะ
อืม
พี่เมื่อคืนเนี่ย ห้องสามศูนย์เจ็ดเนี่ยทำเสียงดังตึงตังตึงตังผมนอนไม่หลับเลยแกล้งบอกไปนะไม่ได้บอกว่าเราแอบฟังหรืออะไรนะ
อืม ค่ะ
เสียงดังนอนไม่หลับเลย รู้ไหมเขาบอกว่าอะไร
อืม
อืม
ล็อบบี้บอกกลับมาว่าเออขอโทษนะคะ สามศูนย์เจ็ดเนี่ยไม่มีคนอยู่
อุ้ย
อืม
ไม่เชื่อจะไม่มีคนอยู่ได้ไงก็หูเราฟังอยู่
อืม
มีพี่ ผมได้ยินเสียงเขาตึงตั้งตึงตั้งตลอดเลยเขาก็ย้ำคำเดิมว่ามันไม่มีคนอยู่
อืม
ค่ะ
เราไม่คะยั้นคะยอแล้วรู้แล้วว่ายังไงก็เขาคงไม่บอกเราแน่นอน
อืม
ออกเลยเราออกไปที่ลานจอดรถเลย
ค่ะ
หมายถึงตอนนั้น โอ๋ก็รู้แล้วว่าน่าจะใช่ถูกไหม
ตอนนั้นตอนนั้นอ่ะผมก็ยังไม่มั่นใจอาจารย์แต่ว่า
หลังจากที่ ไม่มั่นใจอีก
อืม
โอ้โหมันก็น่าจะใช่แล้วล่ะอาจารย์แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจนะ
น่าใช่แล้วแหละ <chuckles>
อืมค่ะ
เพราะอยากจะรู้คำตอบ
อืม
อืม
ออกไปที่ลานจอดรถเลย ลานจอดรถจะมีลุงรปภคนหนึ่ง
อือฮึ
ดูแล้วแกก็น่าจะทำงานที่นี่มานานนะอาจารย์นะ
อืม
เราก็แกล้งถามว่า พี่ ที่เนี่ย มีอะไรหรือเปล่า
อืม
ผีเหรอน้องมีมีอ่ะ ไม่มีจริงเหรอพี่แบบมีคนตายบ้างหรือเปล่า คนตายที่นี่ไม่มีแต่ว่าตายที่อื่นนะมี อ้าวงงเลย
อืม
ตายที่นี่ไม่มีแต่ตายที่อื่นคืออะไรผมก็เลยถามเขา
อืม ค่ะ
คำตอบที่ได้กลับมาตอนนั้นคือลุงรปภแกบอกว่า มันมีผู้หญิงคนหนึ่ง
อือฮึ
เคยเช่าอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี่แหละอย่างที่บอกไปนะว่าชั้นสามขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เอาไว้เช่าอ่าราย
รายเดือน
รายเดือนอา
เดือนใช่
ค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเช่าที่นี่ครับอาจารย์ แล้วก็เป็นช่วงสงกรานต์
อืม
ออกไปต่างจังหวัด ออกไปต่างจังหวัดปรากฏว่า
อืม
ครับ
ประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิต
เสียชีวิต อืม
คาที่เลยแล้ว ก็ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลย
อืม
ที่กลับมาก็คือญาติพี่น้องเขาที่มาเอาข้าวของย้ายออกไป
ค่ะ
ครับ
อืม
ใช่แต่ตายที่เนี่ยไม่มี มันก็เลยเป็นคำถามที่ว่า
อืม
คนเดียวกันหรือเปล่าห้องเดียวกันหรือเปล่า
อาใช่
ผมถามรปภว่าห้องไหนเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าล็อบบี้กับรปภเนี่ยมันคนละส่วนกัน
ค่ะ
อืม
แล้วคุณลุงแกก็ไม่ได้ว่านะคุณลุงแกก็เป็นเหมือนรปภแบบ
อืม
ทั่วไปอ่ะไม่ได้เออไม่ใช่รปภที่มาจากบริษัทอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าล็อบบี้เขาก็ไม่ได้บอกคุณลุง
ค่ะ ค่ะ อืม
เนี่ยผมก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์คิดว่าใช่ไหมแบบเนี้ย
อา ครับ
ค่ะอาจารย์
อาจารย์คิดว่า
ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
น่าจะใช่แหละ เพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
อืม
ที่ถ้าเป็นวิญญาณที่ตายที่อื่นน่ะ บางทีเขาอาจจะเกิดความผูกพันกับสถานที่ที่เขาอยู่
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
อ่า ตอน ที่เขาบอกร้องไห้เสียงสะอื้นอะ อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่ตายด้วยอุบัติเหตุหรือตายโหง
อืม
อืมอืม
ค่ะ
เขายังไม่พร้อมที่จะตาย เหมือนตายกะทันหันอุบัติเหตุเนี่ย
อาจจะเสียใจหรืออะไร
ค่ะ
อาจะเสียใจ
เงี้ยนะ
แต่ว่าชีวิตที่ผ่านมาทำไมเราจบไปแล้ว
อืม
ใช่ใช่
เขาก็จะร้องไห้เสียใจอยู่ตรงนั้น
อืม
เขาจะผูกพันกับที่ที่เดิมอยู่
ใช่
ที่เราอยู่นะครับ แล้วเราไปเจอเข้านะครับ
ค่ะ อืมอันนี้น่าสนใจมากค่ะอาจารย์
อืม
เพราะว่าหนูอะมีคำถามมาตลอด ทำไมโรงเรียนต้องมีผี ทำไมในบ้าน ทำไมผีต้องอยู่ในบ้าน บางทีดวงวิญญาณไม่จำเป็นว่าต้องตายในโรงเรียน หรือว่าต้องตายที่บ้าน เขาก็กลับมาในที่ที่เขาเคยชินและเขารักได้ ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ เพราะว่าสิ่งไหนที่วิญญาณเขาตายไปแล้ว
อื ม
บางทีเขาตายยังไม่พร้อมที่จะตาย
ค่ะ
เขาก็จะเกิดความผูกพันหรือคุ้นเคยกับที่ที่เขาอยู่ นะครับ
ค่ะ
อ่า อย่างนี้กรณีนี้เหมือนกัน เขาอาจจะอยู่ห้องพักนาน
อื
อืม
เช่าเป็นรายเดือน
ม
ไม่รู้จะไปไหน ก็อยู่ที่นี่ แต่วิญญาณเหล่านี้เขาเรียกสัมภเวสี สัมภเวสีเนี่ยเป็น เป็นผีประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งยังไม่ถึงวาระจะตายแต่ตายกะทันหัน ตายเพราะการตัดรอน
อืม
ตายเพราะอุบัติเหตุเนี่ย อ่า จิตเดิมอะเขาจะผูกพันที่ไหนเขาไปอยู่ที่นั่น
อื
อา ครับประมาณนี้
ม โอ้โฮ สุดยอดเลยนะคะอาจารย์
อืม
สมคำร่ำลือจริง
น่ากลัว <chuckles>
ๆ กับการเป็นแบบบล็อกเกอร์พอดแคสต์เล่าเรื่องราวความหลอนความสยอง อีกสักเรื่องดีกว่านะคะอาจารย์พอจะมีอีกสักเรื่องไหมคะ
คือเรื่องที่สองเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน
อา
เอาอีกแล้ว
และผมรับประกันว่าเรื่องนี้น่ากลัวกว่าเรื่องแรก
เฮ้ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมเลย <chuckles>
มันมันมันเป็นเรื่องที่แปลกใจผมมากๆเลยนะ
อืม
ผมแบบผมแปลกใจกับเรื่องนี้มากๆเลยอาจารย์
ครับ
คือมันมีอยู่วันหนึ่งผมทำงานรู้สึกว่าน่าจะทำงานหนักอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นช่วงเย็นช่วงโพเพ
อืม
หรือคนไทยเรียกกันว่าผีตากช่วงที่ผีตากผ้าอ้อมอ่ะ
อาใช่
อืม
ผมนอนเล่นโทรศัพท์ไปที่โซฟาปรากฏว่าเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้นะ
อืม
หลับไปเลยคือส่วนตัวผมเนี่ยต้องเท้าความว่าผมเนี่ยอยู่คอนโด
อืม
ค่ะ
แต่บ้านผมเนี่ยอยู่ที่บางนา
อืม
นะผมอยู่คอนโดบ้านผมอยู่ที่บางนาปุ๊บ
อืม
ปรากฏว่าผมฝันผมฝันว่าตัวผมเองเนี่ยอยู่ที่บ้านที่บางนา
อืม
ที่บ้านผมมันจะมีโต๊ะม้าหินอ่อนอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ผมนั่งก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์อยู่คือในบรรยากาศที่ผมฝันน่ะมันเย็น
เย็น
ไม่มีใครเลยอาจารย์
อืม
ทั้งที่บ้านตามความเป็นจริงแล้วบ้านผมเนี่ยมันอยู่ปากซอย
อืม
อืม
คนมันจะพลุกพล่านกันไปหมดเลย
อืม
ค่ะ
แต่ว่าในฝันเนี่ยมันไม่มีใครมีแค่ผมนั่งอยู่คนเดียวเลย
อืม
ที่โต๊ะม้าหินอ่อนปรากฏว่ามันมีผู้หญิงท้องคนหนึ่งเดินเปิดประตูรั้วบ้านผมเข้ามาเลย
อืม
อืม
เปิดมาผมไม่เห็นหน้าเห็นตาเขานะ
อืม
สิ่งที่ผมไม่ได้แปลกใจว่ามีผู้หญิงท้องเดินเข้ามาเพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยญาติผมรู้จักคนในซอยทั่วไปหมด
อื
คนนู้นคนนี้ทีจะเดินเข้ามาตลอด
ม ค่ะ
ผมเห็นว่ามีผู้หญิงท้องคนหนึ่งเดินผ่านหลังผมไปผมไม่ได้สังเกตไม่ได้สนใจด้วยซ้ำนั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงท้องแน่นอน
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เดินไปหยุดที่หลังบ้าน
อืม
ตะโกนเรียกชื่อป้าผม
อืม
พี่เยา
ค่ะ
พี่เยาป้าผมชื่อเยา
อืม
ตะโกนเรียกพี่เยาพี่เยาป้าผมไม่มีการตอบกลับมา
อือฮึ
ไม่มีใครตอบกลับมาทั้งนั้น
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เงียบเราไม่ได้สนใจนะ
อืม
ก็เงียบไปปรากฏว่าสิ่งที่ผมได้ยินต่อมาคือเสียงสะอื้นร้องไห้อีกแล้ว
อืม
อืม
พอได้ยินเสียงสะอื้นเนี่ยเงยหน้าขึ้นมาละเงยหน้ามามองละสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นคือผู้หญิงท้องคนนี้จับท้องอยู่ก้มหน้าก้มตาร้องไห้ผมก็เลยถามว่าเออมาหาพี่มาหาป้าเยาเหรอครับสงสัยวันนี้ที่บ้านไม่มีคนอยู่มีธุระอะไรหรือเปล่าฝากเรื่องไว้ที่ผมได้นะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวถ้าเขามาแล้วเดี๋ยวผมบอกให้
อืม
ไม่พูดผู้หญิงคนนี้ไม่พูดอะไรกับผมเลย
อืม อืม
อืมเอาแต่ยืนร้องไห้อย่างเดียว
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นไงฮะ วัยกลางคนหรือว่า
ต่อ วัยกลางคนครับอาจารย์วัยอายุประมาณสักสี่สิบ
กลางคน อะฮะ
อายุประมาณสักสี่สิบแต่ผมไม่เห็นหน้าเธอนะเพราะเธอก้มหน้าก้มตาร้องไห้อยู่
อืม
ผมก็เลยถามเธอว่ามาหาป้ายาวเหรอครับ
อืม
สงสัยที่บ้านผมเนี่ยไม่มีคนอยู่
อืม
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าฝากไว้ที่ผมได้นะ
ค่ะ
อืม
เธอก็ไม่ตอบผมอาจารย์ เธอก็ยังก้มหน้าก้มตาร้องไห้อยู่สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นน่ะผมก็เลยถามด้วยความสงสารเนาะผมก็เลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าร้องไห้ทำไมครับ
อืม อืม
เธอตอบผมกลับมาว่า ไม่เป็นอะไรไม่อยากให้เห็นหน้า กลัวจะรับไม่ได้
อืม
อืม
อ่ากลัวจะรับไม่ได้เราก็
อืมอืม
งงรับไม่ได้อะไร
อืม
รับได้มีอะไรหรือเปล่าบอกผมได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จากที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเธอก้มหน้าก้มตาร้องไห้นะ เธอเงยหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วหันมามองผมอะ สภาพที่ผมเห็นเธอตอนนั้นนะอาจารย์ เธอคือศพ พี่ตอกตั๊กเคยเห็นศพไหมเคยไปวัดแล้วเจอศพที่นอนในโลงไหม
ขึ้นอืดเงี้ยเหรอ
หน้าตาแบบนั้นเลยอาจารย์
ซีดๆเงี้ยเหรอ
ขนลุก
ปากซีดหน้าซีดม่วงช้ำ
อา
เหมือนศพเดินได้อะผมเหมือนผมคุยกับศพอยู่
อะฮะ อะฮะ
ผมตกใจผงะไปเลย
อืม
ในฝันนะ พอผู้หญิงคนนี้เห็นผมตกใจปุ๊บ เธอก้มหน้ารีบก้มหน้าแล้วก็เดินผ่านหลังผมไปเปิดประตูแล้วออกไปเลย
ค่ะ
อืม
อารมณ์เหมือนประมาณว่า เธอรู้ว่าผมตกใจ
อืม
อืม
เธอรู้ว่าผมกลัวก็เลยรีบเดินออกไป
อืม
ประมาณนั้น
ค่ะ
สะดุ้งตื่นขึ้นมาปุ๊บใจผมเต้นตุบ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 อย่างนี้เลยนะ
อืม
อืม
ทำอะไรไม่ถูกสิ่งแรกที่ทำก็คือ ไลน์ไปบอกในกลุ่มครอบครัว
ค่ะ
ไปบอกเลยเนี่ยฝันแบบนี้แบบนี้เห็นคนท้อง เรื่องที่มันแปลกต่อมาคืออาจารย์
อืม
ปกติผมทักไปในกลุ่มครอบครัวเนี่ย ถ้าอ่านปุ๊บจะต้องตอบกันหมด
อืม
ค่ะ
อืม
แต่นี่ไม่มีใครตอบเลยเว้ย
แล้วมีคนอ่านไหม
อ่านแต่ไม่มีคนตอบพออ่านไม่มีคนตอบปุ๊บ
อืม
แปลกเริ่มแปลกใจละแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะ
อืม
พอเช้ามา ผมขับรถไปเลยขับรถไปที่บ้าน
ค่ะ
ญาติพี่น้องก็อยู่กันทุกคนผมก็ไปเล่าให้ฟังเล่าแบบละเอียดเลยนะบอกลักษณะบอกหน้าตาบอกส่วนสูงบอกทุกอย่าง
อืม ค่ะ
พี่สาวผมเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อืม
อืม
มองหน้ากันเลิ่กลั่กเงี้ยกับคนในบ้าน
อืม
เราก็งงว่าเฮ้ยทำไมมองกันอย่างนั้นวะ พี่ผมพูดมาคำหนึ่งว่า โอ้ รู้จักนายาเปล่า นายาไหนอะไม่รู้จัก
อืม
พี่ก็เลยเล่าให้ฟังว่านายาเนี่ย
อืม
เป็นญาติเราห่างๆ เป็นญาติห่างๆกันไม่ได้อยู่ที่นี่นายาแกไปมีครอบครัวอยู่ที่ศาลาแดง
อืม
แล้วนายาแกน่ะท้อง
อืม
อื ม
แกท้องและแกทะเลาะกับสามีบ่อย
อืม
ทุกครั้งที่แกท้องนะแกจะนั่งรถเมล์มาที่บ้านบางนาเนี่ย
อื
มาหาป้าผม
ม
ป้าผมก็จะช่วยเหลือตลอดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทุกอย่างช่วยเหลือกันตลอด
โอ้
มาบ่อยมากมาทุกครั้งก็มาร้องไห้มีเหมือนมีเรื่องในใจมาระบายกับป้า
อืม ค่ะ
ทีนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นายาแกมาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจากนั้นแกก็หายไปเลยหายไปหลายอาทิตย์เลยนะเกือบเดือน
อืม
ค่ะ
ป้าผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะนายาแกไปไหนไม่ติดต่อกลับมาเลยมันแปลกๆมารู้ข่าวอีกทีคือ
อืม
นายาแกผูกคอเสียชีวิตอยู่ในห้องของแก
อืม
อืม
แล้วที่ประเด็นคือแกตายท้องกลมนะอาจารย์
อืม มันกลม
ค่ะ
ผูกคอตายโดยตายท้องกลมอะตายทั้งมีลูกอยู่อะ
อืม
อืม
เออส่วนผู้ชายสามีแกเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนที่ไม่เราไม่ค่อยได้สนิทสนมกันกับทางบ้านเราสักเท่าไหร่
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันเลยมีเรื่องอะไรก็ไม่ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยกับผู้ชายคนนั้น
จะรู้สาเหตุไหมว่าทำไมต้องผูกคอ
ทะเลาะกันครับอาจารย์อันนี้น่าจะเดานะ
อา
สาเหตุจริงๆเราไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะมีปากมีเสียงกัน
อา อ๋อ
กับกับกับสามีแกนั่นแหละ
สามี
อาเพราะว่าบาดหมางกันมาอยู่แล้ว
เพราะว่าทุกอืม <coughs> ใช่
อืม
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ทำไมถึงไปคิดสั้นแบบนั้นอันนี้ก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอาจารย์
อืม ครับ
อืม
โอ้โฮ น่ากลัวมากค่ะ อาจารย์หนูอยากจะถามเพิ่มจากเรื่องเล่านะคะ คือจริง ๆ คุณน้าเนี่ยก็เป็นญาติห่าง ๆ กับเขา เป็นญาติห่าง ๆ กับคุณโอ คุณโอแทบจะไม่ได้รู้จักหรือได้พูดคุยเลยใช่เปล่าคะ?
พี่ผมบอกว่าผมอ่ะนายาเนี่ยเคยเล่นกับผมตอนผมสามสี่ขวบพาไปกินเออไอกินไอติมกินข้าวกินขนมตามภาษาเด็กแต่เราเด็กมากเราจำหน้าแกไม่ได้อยู่แล้วแต่ที่ผมแปลกใจคือทำไมอยู่ๆผมฝันอาจารย์
อ๋อ ตอนเด็ก ค่ะ
อืม
อืม นี่แหละค่ะ คือคำถามว่า ทำไมเขาไม่ได้ใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อ ไม่ ไม่ได้เจอกันบ่อย อะ เจอกันครั้งสุดท้ายตอนเขาเด็ก แต่เนี้ยวันหนึ่งเขาโตแล้ว ทำไมดวงวิญญาณดวงนั้นถึงเลือกที่จะกลับมาสื่อสารกับเขาแทนที่จะไปหาคุณป้า ใช่ไหมคะ
อืมถูกต้องครับ
เออ แทนที่จะไปหาคุณป้า
อาจารย์คิดว่านะ วิญญาณน่ะที่ผูกคอตายบางทีอะเขาอาจจะมีเรื่อง เอ่อ ไม่อยากจะไปเจอกับคนที่เขารู้จักแบบใกล้ ๆ ชิด อะไรเงี้ย เขาเหมือนกับว่ากลัว
กลัวจะเกรงใจหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามาบ่อย
อา กลัวจะทำให้คนนั้นน่ะแบบ คนที่ยิ่ง ยิ่งผูกพันกันน่ะ พอเจอวิญญาณที่ตายไปแล้วอะ ที่ผูกพันกันมาอาจจะรับไม่ได้
อืม
เขาอาจจะมาสื่อกับคนที่แบบห่าง ๆ หน่อย
ค่ะ
ก็ได้ครับ เพื่อจะบอกให้รู้ไงว่า เอ่อ เขาอยู่ในสภาพแบบไหน
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนที่ฆ่าตัวตายเป็น เป็นบาปนะ เป็นกรรมกับตัวเอง แล้วยิ่งมีลูกด้วยแล้วตายท้องกลม อันนี้ยิ่ง ยิ่งเหมือนฆ่า สอง ชีวิตอะครับ ก็น่าสงสารว่าวิญญาณเนี้ยจะต้องอยู่อย่างทรมาน เขาต้องอยู่ไปด้วยความเนี้ย วังเวงแล้วก็
ก็ถึงว่าทำไมทุกครั้งที่แกมาเหมือนร้องไห้เนาะอืม
อา คือตอนก่อนตายนะ จิตสุดท้ายก่อนตายเนี่ยสำคัญนะเวลาเป็นมนุษย์ ถ้าเรามีภาวะแบบไหนอะ ตอนตายไปอะเราอยู่งั้นไปตลอด เช่น ก่อนตายก็อาจจะร้องไห้แล้วผูกคอตาย พอตายไปเป็นวิญญาณหรือเป็นผีเนี่ย จะต้องร้องไห้งี้ตลอด ตลอดไปเลยครับ เขาจะเปลี่ยนภาวะนั้นไม่ได้
ค่ะ อืม
จะร้องไห้ยังไงก็ร้องไห้อย่างนั้นไปตลอดชั่วชีวิตเขาเลย
เหมือนกับเรื่องแรกไง ที่เราได้ยินเสียงร้องไห้อยู่ตลอด จนเรา
ใช่
อา
ไปที่ห้องก็ยังได้ยินเสียงร้องไห้
ใช่แปลกใจเอ๊ะทำไมเจอเจอแต่มีผู้หญิงร้องไห้อะ <laughs> ไม่เข้าใจ
อา เราอาจจะมี เขาเรียก เอ่อ บุญสัมพันธ์อะไรเงี้ย กับเหล่าวิญญาณก็ได้
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆเสียงร้องไห้อะเหมือนเสียงขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำแต่พอเราไปหาเขาเขากลับบอกให้เราออกไป
ใช่ๆ ๆ ๆ
อา
อืม
เป็นการไล่
อา
ซึ่งจริงๆการร้องไห้ไม่ได้หมายความว่าให้ให้เราไปช่วยเขาด้วยซ้ำ
เหมือนเราไปยุ่งอืม
มันไม่เกี่ยวครับ มันมันไม่ได้
เออ
เขาไม่ได้สื่อให้เราไปช่วยหรอก เขาแค่อยู่ในภาวะของเขา
ค่ะ
ของ
อย่างนั้นไอ้
อื
อืม
ใน ในเคสแรกอะนะครับ
ม
อืม
เขาตายอย่างนั้น ตายด้วยความเศร้า ตายด้วยความทรมาน เขาก็อยู่ในภาวะอย่างนั้นอะตลอดไป
ครับอาจารย์
ค่ะ
บางทีเราอาจจะช่วยไม่ได้ ถ้าเป็นสัมภเวสีนะ เขาจะต้องอยู่ในภาวะอย่างนั้นจนกว่าจะหมดกรรมเขาอะ แล้วก็ไป ไปเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปเกิดใหม่นะครับ
ค่ะ อืมเอาล่ะค่ะทุกคนและนี่ก็คือเรื่องเล่าที่คุณโอนะคะเตรียมมาเล่าให้เราฟังแต่คุณโอจะยังไม่ไปไหนค่ะเขาจะอยู่กับเราจนถึงเบรกสุดท้ายค่ะเราจะมาดูกันว่าหนังและซีรีส์ที่เขาเตรียมมาแนะนำและป้ายยาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยคือเรื่องอะไรกันแต่ก่อนที่จะไปเบรกสุดท้ายค่ะช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับประสบการณ์หลอนจากสายทางบ้านเรื่องอะไรรอติดตามช่วงหน้าค่ะ